สวัสดีค่ะ โอเค มา <laughs> สวัสดีค่ะลูกขา ภาพชัดสัญญาณชัดไหมลูก โอเค มา หนึ่งสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะ <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้แล้วมาดูย้อนหลังอีกมากมาย ดร.มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา ขาดไม่ได้ นะคะ ที่จะมาให้แบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ จากประสบการณ์ตรงที่เราก้าวต่อไปต่อได้ค่ะ มา ภาพชัดสัญญาณชัดบอกแม่หน่อยนะลูกนะ โอเค ใครมาแล้วบ้างเอ่ย โอ้โห มากันอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> หรือใต้นับจากนี้ สวัสดีคุณหมอยงนะคะ โอ้โห ภาพชัดสัญญาณชัดมากเลยนะคะ ส่งกระแสจิตไปถึงคุณหมอนะคะ เลิกงานแล้ว 4 โมงนะคะ <laughs> หายใจนี้ให้เธอ โอเค เริ่มต้นอย่างไรให้ปัง มันสำคัญมากขนาดไหนสำคัญมากๆค่ะ เริ่มต้นมันจะปังไม่ปังมันเพราะสิ่งนี้เลยอะจะไปต่อได้ไม่ไปต่อไม่ได้มันจะเฮงไม่เฮงมันอยู่สิ่งนี้เลย จริงๆ เริ่มต้นให้ปังมันต้องมีสิ่งนี้กันทุกคนอะ ชัวร์ ชัวร์ไหมแม่ ชัวร์ชัวร์ไหมแม่ ชัวร์นะคะ โอเค คือเรามีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยการที่เราไปต่อได้ไปต่อได้มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราเริ่มแล้ว หรือว่าเราแม่งทำไปได้สักพักหนึ่งแล้วจะได้ดีไม่นะแต่มันเกิดจากการที่แม่งมันจุดเริ่มแรกจุดพุแรกเลยตั้งแต่เริ่ม ขนาดนั้นเลยโอ้จริงภักดีไม่สลาย มันมีความสำคัญมากๆกับสิ่งที่ดร.จะแบ่งปันในวันนี้เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน ที่ตัวดร.เองก็ใช้ได้แล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคนที่รู้จักกฎแรงดึงดูดจักรวาลก็จะใช้ได้ดีเหมือนกันค่ะ นะคะ ไม่ต้องรอไผ่ละเพราะอะไรรู้ไหมเราไม่รอไม่สำคัญแปะป้ายบอกทางกันไว้ยังไง ยังไงนะลูกนะมันก็ต้องเจอกันอยู่ดีลูกนะคะ ป่ะ สนุกมากทุกคนค่ะสนุกมากบ่ายแบบนี้ ดร.เป็นคนชอบกินหวาน มาแล้วค่ะทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะเราเริ่มกันเลยนะทุกคนค่ะนะคะทุกคนค่ะฟังให้ดีว่าหลายคนตอนนี้เฮ้ยตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเอาตรงๆนะบริษัทใหญ่ๆนะ บริษัทใหญ่ๆทำไมเขาถึงแบบเฮ้ยปิดกิจการวะนะ ไม่ว่าจะเป็นการบินนะคะภาคพื้นดินรถยนต์อุตสาหกรรมนะไม่ว่าจะเป็นทำไมคะบริษัทที่แม่งโอ้โหมันไม่น่าจะใช่สื่อสารทุกสิ่งอย่างทุกธุรกิจมีผลกระทบหมดถ้าวันนี้หนูเป็นคนหนึ่งเฮ้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้ว เฮ้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะเธอ ครูขาหนูเริ่มไม่ไหวแล้วถ้าหนูไม่ออกมันไล่หนูออกแน่ครูขาถ้าหนูไม่ออกมันไล่หนูออกแน่เลยมันรู้สึกว่าเรารู้สึกแบบมันมาแล้วมันมาแล้วแม่มันใช่ละมันใช่ละนะคะสวัสดีพิมพ์ตังนะคะสวัสดีนะลูกนะ ทุกคนเลยสวัสดีเอด้วยนะลูกนะอ่ะไม่ทักแล้วเนอะไปละนะทุกคนค่ะ หลายคนไม่กล้าที่จะทำไมเฮ้ยไม่รู้ว่าเราแม่งจะเริ่มยังไงพอเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มึงไม่รู้ว่ามึงจะเริ่มยังไงแล้วสมองอัจฉริยะของเรามันจะทำอะไรให้เราวะในเมื่อ เรายังไม่คิดเลยอะว่าตัวเราแม่งจะเริ่มอะไร ไปดูได้เลยค่ะหน้าร้านตอนนี้แม่งปิดตาย เศรษฐกิจมันบังคับให้เราที่ทำไมคะต้องแม่งเปลี่ยนแปลงแล้วเว้ย ไม่เปลี่ยนตอนนี้แม่กูอยากจะเปลี่ยนแล้วกูพร้อมแล้วเริ่มผิดอีกอ่ะอีจ้วง เริ่มผิดอีกคราวนี้เริ่มอยากจะทำเริ่มอยากจะมีตัวตนบนโลกออนไลน์เริ่มที่จะทำไมคะลงทุนทำธุรกิจเริ่มที่จะลงทุนผิดเริ่มต้นผิดมันผิดตั้งแต่โลกแต่ว่าชีวิตกูจะปังไหมวะนะ ดังนั้นตรงนี้หนูดอกจันให้หนักๆเลยนะ การที่ เราเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่มึงไม่ต้องไปสนใจหรอกเริ่มอยากจะต้องมาไลฟ์กูก็อายเขานะแม่งไม่มีคนดูมึงจะอายทำไมอายทำไมอายทำไม ไม่จำเป็นต้องอายเลยเวลาไม่มีกินไม่มีใช้มึงควรจะอายมากกว่า สถานการณ์ทุกวันนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียงทั้งสื่อสารทำไมคะภาคอากาศภาคพื้นดินนะทั้งการสื่อสารทุกสื่อมีปัญหาหมดจ้างออก มึงไม่ออกเขาก็ไล่มึงออก มึงไม่ไปเขาก็ถีบมึงออก พูดตรงๆ เพราะเขาไม่สามารถแบกคอสได้หรอกค่ะเขาไม่สามารถแบกค่าใช้จ่ายไว้ได้หรอกค่ะโดยที่ทำไมคะ ไม่ได้ผลประกอบการต่อให้ไม่มีคุณกำไรเขาได้เท่าเดิมต่อให้ไม่มีคุณต่อให้มีพนักงานก็มีคน AI เข้ามาทำงานแทนใช่ถูกต้อง วันนี้ปัญหาดอกจันหนักๆเลยตอนนี้คนเลิกจ้างงานเยอะมาก ไม่แน่วันนี้คุณที่มาดูไลฟ์สดตอนนี้อยู่หรือว่าคุณมาอยู่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มึงก็เริ่มแล้วนะ มันก็เริ่มแล้วนะที่จะแบบว่าเฮ้ยมาเริ่มมีกลิ่นเหมือนประมาณมีเซนส์อะมีเซนส์ว่า ไม่เกินสิ้นปีเนี่ย กูรับโบนัสเสร็จกูไม่ได้หรอกกูโดนออกแน่เลย เพราะหลายคนครูไม่ได้พูดเล่นนะ จากเจ้าของกิจการเชิง SME ตายกันเกลื่อน ธุรกิจ SME เป็นธุรกิจขนาดย่อย ร้านเสื้อผ้าร้านสปาร้านทำผมร้านอะไรก็แล้วแต่มากมายที่เป็นธุรกิจ SME ที่ลงทุนไม่ถึงล้าน ตายกันหมด ตายลูกเพราะคนเข้าไปแห่ซื้อ กับการทำออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็แม่งซื้อออนไลน์จริงป่ะ เสื้อผ้าก็ทำไมรู้ไซส์ตัวเองนะซื้อผ่านออนไลน์ถูกป่ะ หน้าร้านแม่งที่บูมยอดขายทุกวันนี้นะลูกนะ หน้าร้านน้อยกว่าการขายออนไลน์แม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าวันนี้ บิ๊กซีอย่างเงี้ยใครซื้อสินค้าครบ500ได้ gift voucher นะคะ โรบินสันซื้อเท่านี้ได้ gift voucher เท่านี้ได้โบนัสเท่านี้โดยที่คุณไม่ต้องไปห้างเลยให้รถติด แล้วคนที่ทำธุรกิจ SME ระดับแบบย่อยอะไปเปิดหน้าร้านไปเช่าบูธไปทำนู่นไปทำนี่ มันไม่มีคนเดินมึงจะหาขายใครอะ สู้วันนี้มาตั้งรับตั้งใหม่เริ่มต้นใหม่แม่งที่แม่งเอาที่มันชัวร์ คุณอยากจะเริ่มต้นแม่งเฮ้ยครูหนูเริ่มได้กินเหมือนที่ครูบอกแล้วว่ะตอนนี้หนูเป็นอยู่เลยหนูเป็นอยู่เลยหนูเป็นอยู่เลยครูมันใช่เลยอะหนูโดนมันเป็นแบบนี้แล้วว่ะสงสัยกูต้องหาอาชีพเสริมทำอย่างอื่นทำละ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะครู มันเริ่มไม่ถูกอยากมีเงินแสนแต่ก็ยังไม่คิดจะเริ่มหลักพันครูขายังมีเงินแสนนะกูหนูก็ยังไม่กล้าโพสครูขาหนูอยากมีเงินแสนหนูไม่กล้ามาไลฟ์ มึงขายของนะมึงไม่กล้าเปิดหน้าร้านอีจวงใครจะเข้าร้านล่ะลูก ไม่รู้จะเปิดร้านไลฟ์อะไรสอนอะไร ยิ่งหนักเข้าไปอีก ไปเรียนมหากาพย์21 วันนะถ้าไม่มีคลิปบอกแม่ เพราะอะไรรู้ไหมลูกเพราะอะไรรู้ไหมทุกสถานการณ์ตอนนี้นะ หนูเป็นเจ้าของกิจการ SME ถ้าวันนี้ยอดขายตกมา6 เดือนมึงพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ พิจารณาตัวเองได้แล้ว ขนาดโรบินสันยังออกมาไลฟ์สดขายเลยแม้กระทั่งร้านทองเดี๋ยวนี้เป็นไงมึงไม่ต้องไปเปิดร้านทองแล้ว ร้านทองตกแต่งค่าตกแต่งร้านทองกี่ล้าน อ่ะไหนจะตู้เชลฟ์ไหนจะระบบนิรภัย ร้านเพชรไม่ต้องไปพูดถึง ทำทุกสิ่งอย่างเปิดร้านกาแฟเล็กๆปาเข้าไป 4-5 แสน ถูกไหม ถ้าวันนี้แม่งไม่หาอาชีพเสริมมึงพังลูกมึงพังแม่ไม่ได้หมายความว่ามึงเปิดหน้าไลฟ์โดยที่มึงไม่ต้องไปเสียค่าทำไมคะ built in furniture ก็ต้องมีบ้างเก้าอี้ตัวเดียวลูกมึงเปิดร้านตัวเองในหน้าไลฟ์เนี่ยในหน้าโทรศัพท์มือถือในหน้าพื้นที่ออนไลน์เนี่ย นั่นคือการเปิดหน้าร้านที่มีแม่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ย ไม่ได้พูดไม่ได้ขู่ให้กลัวแม้กระทั่งโทษนะ อาชีพหมอ เขายัง conference เลยลูก โทรศัพท์โทรคุยกับคุณหมอเลยค่ะ คิดค่าตรวจทันที300 150 500แล้วแต่หมอแล้วแต่โรคแล้วแต่อากาศ แม้กระทั่งหมอยังมีเดลิเวอรี่ฮัลโหล สั่งยาฮัลโหล ไปร้านขายยาสั่งซื้อเบื้องต้นได้อีก นี่คือวงการแพทย์นะเว้ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆแม่งแทบจะแบบไม่ต้องออกจากบ้านเลย ร้านเสริมสวยไม่ต้องพูดถึง แล้วถามว่าโควิดตอนนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่เหมือนเดิม เพราะมันไม่มีวัคซีนไง เพราะมันไม่มีวัคซีนไง และพอเรามันมาเสร็จปุ๊บมันมีการพัฒนาเชื้อแม่งรุนแรงขึ้นอีกรุนแรงขึ้นอีกรุนแรงขึ้นอีกแล้ววันนี้มึงยังคิดว่าถ้าหากว่ามันแรงไปกว่านี้ สถานการณ์กู ค่าใช้จ่าย เสื้อผ้าหน้าผมค่ารถค่าบ้าน มันนิ่งนอนแต่มึงไม่คิดที่จะหารายได้เพิ่ม ใช่ไหมไม่คิดที่จะหาเพิ่มเฮ้ยเอาตรงๆถ้ามันเกิดภาวะความเสี่ยงอยู่บนเส้นได้ กับรายได้ที่มันเกิดอ่ะ มันควรจะเริ่มต้นแม่งที่ถูกทางแล้วหรือยังบอกครูหน่อย คุณจะไปรอพึ่งใครต่อให้จ่ายค่าชดเชยอะไรก็แล้วแต่มันไม่ทันหรอกลูก สิ่งที่แม่งชดเชยคือตัวกูเนี่ยต้องชดเชยตัวเองที่กูต้องมีตัวตนนะต้องมีหน้าร้านที่แม่งมีคนดูแล้วนะ มันแพงที่สุดคือหน้าร้านที่คุณเจอครูเนี่ยแหละ พี่หมอยง ดังมากใน TikTok ทุกวันนี้คนเขาอยากฝังเข็มจนบอกว่า ถ้าปวดอาการไมเกรนเนี่ยฝังเข็มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วเขาฝังเองได้หายมันก็คงจะดีนะ บ้าบอ ตามถามกันมาหมื่นคนวันหนึ่งหมื่นคนมึงฝังทันไหมนะเอาถามจริงฝังเข็มหมื่นคนเนี่ยมันฝังทันไหมลูกบอกแม่สิ ตอกจนแม่งมืองอกบอกยังไม่ทันเลย แต่ถ้าชีวิตใครชีวิตมันเราทำไมคะไหมสอนให้เขาฝังเข็มรักษาตัวเองได้ กดจุดตัวไหนที่รักษาตัวเองได้โอ้โหคนดูเยอะมากเป็นล้าน ถ้าวันนี้รู้บอกว่าเฮ้ยในฐานะที่แม่ต้องบอกแบบนี้เลยนะ ดร.เริ่มทำธุรกิจส่วนตัวตัวเองมาเป็นระยะเวลา10 ปี ทำตั้งแต่ตอนอายุ24นะคะ มันไม่ได้ง่าย แบบทุกวันนี้นะ เมื่อก่อนถ้าไม่มีเงินทุนเนี่ยแม่งโอกาสที่จะแบบเบียดเสียดในการสร้างความเชื่อถือเชื่อมั่น ถ้าไม่มีหน้าร้านนี่มึงสู้เขาไม่ได้เลย ทิศทางการตลาดเปลี่ยนค่ะ marketing ทุกสิ่งอย่างมันเปลี่ยนหมดค่ะเพราะว่าจากเราเรียนมา การตลาด เล่มฉบับเดิมมันไม่ได้หมายความว่ามันมี TikTok ปะมึง มันไม่ได้มี Facebook ปะมึงมันไม่ได้มีตลาดออนไลน์แบบนี้ปะมึง ในตำราเรียนมันไม่ได้บอกว่าไฮเมื่อก่อนมีไฮไฟถูกไหม ตอนนี้มันก็พัฒนาขึ้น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 ตอนสมัยเรียนป.ตรี บริหารธุรกิจมันไม่ได้มีแอปพลิเคชัน Line ไม่ได้มี WhatsApp ไม่ได้มี TikTok ช่องทางการหาเงินมันเปลี่ยนดังนั้นทุกวันนี้คุณไม่ต้องแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมวะ คนตอนนี้อายุน้อย100 ล้านทำไมมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะมันมีช่องทางเกี่ยวกับแบบพวกเจนคนที่แม่งรักไอทีรักออนไลน์มันถึงรวยเร็ว แล้วมันได้ไอเดียขายไอเดียขายโอกาสขายไอเดียขายโอกาสมันต่อยอดจับเงินล้านจับเงินแสนได้เร็ว ก็ทิศทางหน้าน้ำหาเงินมันหาบนออนไลน์มึงจะไปเปิดหน้าร้านอยู่มันเสียเวลามาก เสียเวลามากนะคะอันนี้นะคะใครตื่นรู้ก็ตื่นเพราะการที่หนูจะเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์หรือเริ่มหารายได้สิ่งสำคัญอันดับแรกเลย ไอ้ที่หาไอ้ที่มันทำอะ ชัวร์ป่ะ ไอ้สิ่งที่เราจะออกมาแบบมาไลฟ์ ออกมาช่วยคน ออกมาทำนั่นทำนี่มึงชัวร์เปล่า ชัวร์ป่ะ ดอกจันหนักๆเลย กับการที่แม่งเราแม่งจะประสบความสำเร็จไม่สำเร็จนะมันอยู่ที่ใจเรารู้ดี ว่ากูชัวร์ ชัวร์เปล่า ชัวร์ไหม วันนี้รู้จริงชัวร์เปล่า ถ้าชัวร์มึงไม่เห็นมีอะไรที่แม่งกูจะต้องเสียหายเลย ชัวร์ก็คือชัวร์ เรื่องนี้กูรู้จริงนะวินาทีนี้กูรู้เรื่องนี้เท่านี้ แต่พรุ่งนี้กูพร้อมอ่านเพิ่มเติมกูพร้อมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกูรู้เพิ่มอีกก็กูรู้จริง รู้จริงในที่นี้ไม่ได้ไปเปรียบเทียบคนอื่นกูรู้เท่าที่กูรู้นะวันนี้ อดีตช่างแม่งมันกูรู้นะตอนเนี้ย ประสบการณ์ที่มีกูประสบความสำเร็จนะตอนนี้ เริ่มต้นทำธุรกิจหนูต้องดอกจันหนักๆอีกดอกจันหนึ่งแนบชิดเลยนะเว้ย คืออะไรอะครู ทำธุรกิจสร้างรายได้ให้กับใครได้บ้าง สร้างธุรกิจทำธุรกิจหาอาชีพเสริม อาชีพเสริมที่เราทำ ส่วนมากมันหนีไม่พ้นกับการขายของ จริงไม่จริงมันหนีไม่พ้นกับการขายของลูก แล้ววันนี้กูจะขายของอะไรวะ ให้มันได้ปัง ง่ายมาก ง่ายมากอะไรรู้ไหมลูกไอ้ขายสินค้า มันไปช่วยใครได้มั่งวะ อ่ะอย่างเพื่อนกิน SM มันไปช่วยให้คนแม่งหุ่นดีขึ้น ถูกป่ะอ่ะอย่างเช่นขายเพชร แหวนทรงนี้มันสามารถไปช่วยพรางนิ้วให้คนที่ทำไมคะนิ้วไม่สวยพอใส่ปุ๊บสวยขึ้นมาทันทีดูเต็ม หน้ากว้างจากประสบการณ์ชีวิตจากความรู้จากการดีไซน์จากไอเดีย ก็กูรู้จริงอะ คนนิ้วแบบนี้กูเจอมาเหรอจับแหวนวงนี้มึงใส่สวยเลย ฮะ ใส่แหวนทรงนี้ใส่มาปุ๊บสวยเลย นิ้วแค่แกนนิ้วเป็นตีนไก่นิ้วเป็นขาไก่ใส่ทรงนี้สวยเลยเห็นไหม พอเราไม่ใส่แหวนแล้วเป็นไงลูก โอ้โหพอไม่ใส่แหวนแล้วเป็นไงอาถอดก่อนให้ดู พอไม่ใส่แหวนแล้วโอ้โหนิ้วทำไมมันเป็นพันนี้แล้วนะแค่กลางตีนโอ้ทำงานหนักแล้วชอบหักนิ้ว พอใส่แหวนหน้ากว้างแบบนี้ไปทำไมฮะ โอ้โหดูนิ้วเรียวสวยขึ้นมาทันที หลายคน ไม่รู้เลยว่าเฮ้ย การเลือกแหวนในการใส่มันช่วยพรางให้นิ้วเรามันดูเรียวดูสวยดูหลบ สายตาของการทำไมไปโฟกัสในส่วนที่แม่งมันเป็นจุดด้อย แต่เราใส่แหวนให้เสริมให้มันเป็นจุดเด่นได้โดยที่อำพรางจุดด้อยได้จากการเลือกทรงแหวน เก็ตปะ ทาปากทำไมต้องทาสีนี้ บุคลิกคนไม่เหมือนกันวันนี้หนูชอบเป็นคนแต่งหน้าหนูรู้นี่เทรนผมทรงนี้มันได้อะไรร้อนเย็นมันก็ออกมาพูดสิ เริ่มต้นที่แม่งกูชัวร์ เริ่มต้นที่ความชัวร์ เริ่มต้นที่แบบเราอ่ะมันใช่เริ่มต้นที่แบบว่า มันคือเราอ่ะ กูชัวร์มากเลยถ้าเจอแบบเนี้ย ผัวรักผัวหลงแน่นอน เพราะเนื่องจากว่าพอทำแบบนี้แล้วก็แฟนก็รักแล้วก็หลงเรามาก เราขออะไรเขาไม่จำเป็นต้องขอเขาก็ให้เราเลย เลิศปะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก การงานการเงินสุขภาพ นะคะ หรือการแชร์ประสบการณ์ดีๆถ้าหนูการเริ่มต้นทำออนไลน์ที่ดีแล้วแม่งถ้าเราแบบมันไม่ชัวร์นะ มึงตาย สิ่งที่ดอกจันหนักๆได้เงินมาสิ่งที่แม่งน่ากลัวมากที่สุดคนแม่งเก็บเงินไม่อยู่คำเนี้ยลูกมึงเริ่มแล้วมึงเริ่มมีเงินหมื่นมึงเริ่มมีเงินแสนแล้วแต่มึงเก็บเงินไม่อยู่ มึงเก็บเงินไม่อยู่คำนี้นะลูกนะ มันจะเป็นไปตามปากมากเลย เงินหมื่นหาได้แม่งสิ่งง่ายมากเลยแบ่งออกเป็น6ก้อนซิกจาไปหาดู อดเปรี้ยวไว้กินหวานลูก อดเปรี้ยวไว้กินหวานเงินที่ใช้จ่ายปกติก็ทำไมคะหั่นไปที่เราต้องใช้ไหมเป็นค่าใช้จ่ายประจำเดือน ค่าใช้จ่ายในการศึกษาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการออมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเที่ยวก็ต้องมี ต้องทำซิจ้าถ้าไม่ทำมึงถังแตกแน่นอน อยากจะช่วยให้พ่อให้แม่ได้เงินแสนมาให้พ่อแม่แสนหนึ่งแล้วมึงแดกอะไรมึงแดกอะไรมึงแดกอะไร ถูกไหมหลายคนเนาะ เงินแสนแรกในชีวิตแม่จะให้แม่หมดเลยอีจวง มึงแดกอะไรมึงแดกอะไรมึงแดก ให้แม่แสนแรกนะหมดหนี้จริงว่า ให้แม่แสนแรกหมื่นแรกเขาหมดหนี้จริงเปล่าอยากไปช่วยปลดหนี้ หรือจะเอาเงินแสนนั้นมาต่อยอดให้กลายเป็นล้านแล้วให้แม่มึงปลดหนี้ได้จริง คิดเอง คิดเอง หลายคนอ๋อ มีเงินแสนมาแสนนี้นะกูให้แม่กูเลยหมดเพื่อความกตัญญูสำนึกรู้คุณ แสนนี้กูให้หมดเลย นั่นๆๆแต่ในซิกจาเขาบอกแค่ให้ช่วยหรือว่าให้ 5% ถึง 10% มันก็โอเคแล้วนะลูก มึงได้แสนหนึ่งมึงให้ได้แค่มีสิทธิ์ให้ได้แค่หมื่นเดียว ได้ล้านหนึ่งนั่นน่ะมึงมีสิทธิ์ให้แสนหนึ่ง แบ่งเงินให้เป็น อย่าทำบุญเอาหน้า ให้พ่อแม่ได้หน้าณวินาทีนี้ หรือมึงจะให้เขาได้ทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกๆเดือนรอนิดนึงรอนิดนึงรอนิดนึง ต่อยอดไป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  แล้วเขาจะได้รายได้ที่แม่งมั่นคงมั่นคงตลอดไป ไม่ใช่โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยได้เงินมา10,000ให้พ่อแม่แม่งหมด ได้เงินเดือนมา 50,000 โบนัสมาแม่งหมด ได้เงินเดือนมาเนี่ยกูซื้อทองแม่งหมดนะวันนี้ซื้อทองหมดเสร็จปุ๊บกูก็ได้ขายตอนกลางปีนะ หนูไม่ได้มีการบริหารจัดการที่ดีเลย การทำธุรกิจนักธุรกิจนะ แม่งมันมีเงินมาแล้วก็ล้มแผลมีเงินมาแล้วก็ล้มแผลมีเงินมาแล้วก็ล้มแผลเพราะอะไร มันขาดการบริหารเรื่องเงิน มันไม่เกี่ยวเลยลูก วันนี้หนูอยากเริ่มต้นใครตอนนี้ที่ทำธุรกิจอยู่ หนูจะรู้ว่าตอนนี้ยอดมันตก ถูกปะ ให้พ่อแม่เนี่ยนะทำบุญทำบุญทำบุญมึงทำแค่ 5% ก็พอจุดเริ่มต้นในการแบ่งเงินเนี่ยมึงก็ต้องคิดตั้งแต่แรกเลยนะลูกนะไม่ใช่มึงขาย SM กับแม่มึงได้กำไรไป100 มึงแดกหมดเลย100แทนที่100จะแบ่งออกเป็นทำไมคะ6 ส่วน โอ้โห ไอช่วงโปรโมชั่นสินค้าอะไรที่เขาแถมบริษัทก็แถมมึงก็หอบซื้อไปไอเงินลงทุนนะมันต้องมีก้อนหนึ่งด้วย เก็ตยัง สินค้าที่มันเป็นสินค้าที่มันเป็นการฉวยโอกาสในการขายกำไรได้เลยมึงก็ต้องมีเงินไว้สำหรับคว้าแล้วก็ ไปซื้อแล้วเพื่อเอากำไร เก็ตป่ะ มันต้องแบบมีหัวของแบบว่าไม่ต่อยอดเงินต่อยอดเงินโอ้ยเงินเนี้ยแม่งหมื่นนี้กูเก็บไว้ต่อยอดเว้ย สินค้าตัวนั้นมีโปรโมชั่นซื้อ3แถม1กูเอาเว้ย ตัวนี้เว้ยเฮ้ยราคาทองลงเว้ยกูซื้อได้ก่อนเว้ย อันน่ะเห็นป่ะ จากเงินที่มีไม่ได้เอาเงินทั้งบัญชีมึงไปซื้อเอาไปลงทุนนะลูกนะ บริหารให้ดีเริ่มต้นทำยังไงไหนบอกแม่สิลูก อันดับแรกคือต้องชัวร์ ต้องชัวร์ ในสิ่งที่รู้ หรืออยากจะเริ่มทำธุรกิจแหละมึงก็ต้องชัวร์ด้วยว่าเงินเขาชัวร์เปล่าสินค้าเขาชัวร์เปล่าองค์กรเขาชัวร์เปล่าและสิ่งสำคัญมากกว่านั้นมึงจะต้องชัวร์อีก4ชัวร์คือตัวมึงต้องชัวร์ การเริ่มต้นทำธุรกิจมึงต้องมี4ชัวร์ อันที่1สินค้าชัวร์อันที่2เงินชัวร์ อันที่3ระบบแม่งชัวร์และอันที่4ดอกจันหนักๆคือกูชัวร์ <laughs> get ไหม get ป่ะ4ชัวร์นี้มันจะส่งผลอนาคตของเรา มันจะส่งผลให้แบบพวกเราอะ มีการทำงานที่แบบแม่งมั่นคงมากขึ้นนะ4ชัวร์นี้หนูจะต้องมีตอนเริ่มต้น4ชัวร์นี้ดอกจันหนักๆนะคะดอกจันหนักๆเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะมาบอกอีกว่าเฮ้ยอะไรวะ ที่แม่งไอ้ที่นอกจากทำ4ชัวร์แล้วมันจะจับแสนได้อะมึง จับแสนซ้ำๆๆๆๆๆๆๆมันทำได้ตั้งแต่วินาทีที่แม่งมึงรู้เลยอะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวแม่จะมาบอกนะคะเวลาประมาณนี้แหละนะเพราะว่าแม่ก็ต้องทำไมคะกูก็ต้องจัดตารางตัวเองมั่งนะตอนเช้าทำอะไรนะตอนเที่ยงทำอะไรนะทำคัดเพชรทำอะไรงาน detail ในการช่วยเหลือทำไมต้องทำอะไร TikTok ต้องทำไหมทำไลฟ์ไหมกูต้องไลฟ์ถ่ายรูปไหมต้องถ่าย น่า จัดตารางตัวเอง หลายคนบอกแม่ว่าแม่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 สินค้าโปรโมชั่นมีไหมเดี๋ยวดูก่อนคืนนี้ว่ามีอะไรได้บ้างเดี๋ยวแม่จะมาจัดโปรโมชั่นโอ้โหไปงานนั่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 น นั่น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 เดี๋ยวมาเจอโปรโมชั่นตอนค่ำคืนนี้เดี๋ยวแม่ลองดูว่าแม่จะให้อะไรได้บ้างที่แน่ๆคือมี iFocus เดี๋ยวแม่ชบาเขาจะมาลดแลกแจกแถมให้นะลูกนะลดแลกแจกแถมกันดอกจันหนักๆวันนี้นะลูกนะน่าจะเป็นประมาณ1 ทุ่มนะคะแม่ขอไปเช็คสต็อกก่อนว่ามีอะไรได้บ้างที่จะแบ่งให้พวกหนูเอาไปลองชิมไปกินไปใช้กับสินค้า TSW นะลูกนะแล้วพบกันที่หน้า Facebook ดร.ธมิตาเพชรแท้1 ทุ่มตรงนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า